เลยครับ
แม่แม่
ก็ต้อง มาเอาบีอะ
อุ้ย แม่ ไม่ตายว่ะชิบหายแล้วอยากดูผมไลฟ์สตรีมสดมาดูได้ที่เพจชื่อ ThaNoT ใน Facebook เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เพจผมด้วยนะครับผมสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจร้านเติม ยู ซี PUBGMobile ผมแนะนำเป็นร้าน RichMan Shop เติมเร็วเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งร้านเติมผ่านเว็บ PUBG โดยตรงไม่ต้องกลัวโดนแบนเติมง่ายๆแค่แอด ไอ ดี Line RichMan Shop แล้วก็ส่งเลข ไอ ดี กับชื่อตัวละครแล้วก็เลือกแพ็คที่เราต้องการซึ่งตอนนี้ทางร้านนะครับปรับแพ็คให้คุ้มกว่าเดิมดูดิคุ้มจัดๆอ่ะโอนเงินแล้วรอแค่แป๊บเดียวอ่ะ ยู ซี ก็เข้าเกมโดยไม่ต้องออกจากเกมด้วยนะเฮ้ยเกินไปปะวะเฮ้ยและตอนนี้ก็มีแพ็ค อาร์ พี คุ้มๆด้วยนะไปดูกันเลย ลงนี่เลยละกัน หนึ่งสองห้าตัว อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ล้มชิบหายละชิบหายละ
เด้ง
โอ้โหเด้งโอ้โหล้มเป็นอะไร ร้อย สวยซ้ำเลยเพื่อน สวยครับ
แม่แม่บักเนาะบักเลย
เบอร์สามช่วยก่อนได้ป่ะเบอร์สาม
หมดแล้วหมดแล้ว
อะไรอะเพื่อน กดดัง
เจอลูกซองปังปังชิกๆผมอะเอามาดิ คือลูกซองนี้ถ้ายิงโดนนี่คือแบบอย่างกอดเลยนะ ระยะแบบนี้แต่ส่วนใหญ่ผมจะยิงไม่ค่อยโดน
เออเออ
ลูกซองไม่ยิงโดนยาก
ถ้ายิงไม่โดนนะ
ก็คือเรียบร้อย ไปผมพร้อมลุยละ ลุยกันดีกว่า
ที่เหมือนโกดังจะมีนะ
ไปโกดังปะ
ใช่ปะ
โกดังล่างเหรอ
ไปเลยใช่โกดังครับ ไม่ไหนโดดมาละ ข้างหน้าเลย
มันคงแบบอุตส่าห์มาลงนี่มันก็ยังจะตามมาอีกเนาะ ไม่มีคนจุด flare ไป
เบอร์สามมาไปแล้ว
เบอร์สามวิ่งไปทางนู้นอ่ะ เราคงได้เจอกันนะครับเบอร์สาม
โอ้โห มาเอาบี
อุ้ย แม่ ไม่ตายว่ะชิบหายแล้ว แต่เจ็บอยู่อะขวา
หมดหมด หมดครับหมดครับ
สว ย แม่งเอ้ยแม่งรถพังเลยจะไปแฟร์ซะหน่อย ได้อยู่ละ
ได้ไหม
ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่อะ
ไปข้างล่างเป็นตอม
Okay.
Watch out!
เสียงยิงเมื่อกี้มันมาจากบ้านเทพ ถ้าอยู่คนเดียวนี่ยังซวย มีโอกาสได้อยู่คนเดียวสุด
โอ้ยต้อง
หมดเลยที่นั้น ขับรถมาโคตรห้าวเลยอ่ะ นี่คือคนขับรถน่าจะโดนด่า คนมา
รถมา
อุ๊ย
ของครบมือ
วิ่งชาร์จยากว่ะ
เป็น
เดี๋ยวแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ชุบเพื่อนได้ไหมผมปาสโมกให้เบอร์สี่เบอร์สี่ชุบหน่อยเบอร์สี่ผมสโมกให้ละ
เมื่อกี้ตายปะซ้ำแล้วใช่ปะ
เอาเพื่อนก่อน ตายตายครับผม
ตึกผม
สวย โอ้โห
โอ้โหแล้วแม่งลากแบบ
เออ
เออ ขนาดผมรีบเดินซ้อนเลยนะแม่งลากแบบ ขนาดช่วยตัวนี้ได้ตัวนั้นแม่งวิ่งมาลากเฉยเลยเอาว่ะถ้าตานี้ผมแบบรอดจนที่หนึ่งนี่ มียี่สิบคิวขึ้นว่ะ
Seventy-five years later.
เหงาเลยอ่ะเบอร์สอง เบอร์สองตายอ่ะโอ้โหแล้วดูเบอร์สามกับเบอร์สี่เขาก็ไม่เปิดไมค์พูดสักคำ อยู่ไหนกันหมดยี่สิบกว่าคนเนี่ย เขามีนี่ว่ะ เนียนนะบนเขามันเนียนว่ะ วิเจอคนอะ บนเขาจะยิงได้ป่าวะ นี้ก็มา โอ้แม่งเอ้ยบนเขาแม่งเห็นเต็มๆสุดยอดเลยอ่ะพี่ เจอคน ขึ้นเขาก่อนดีกว่า ผมขึ้นเขาได้นะ ก๊อต มาเลย วันนี้ก๊อตเอาวงหนีคุยละ
Enemies ahead!
เอ้ย สายมันจะตกอะไรนักหนาวะไม่ไหวนั้นมา
Marked a location. Marked a location. Marked a location. Marked a location.
เรียบร้อย ถูกไม่ได้หรอกโล่งขนาด แล้วเพื่อนเอาไปเล่นทำไมโล่งขนาดนั้นวะ เฮ้ยตกเขา โอ้โห เป็นไม่ได้มันเสี่ยงเกิน หกคนว่ะ ไม่ถึงยี่สิบเฉย หาคนไม่เจอ โอ้โหเลยสามคน ตรงนั้นคนหนึ่ง วิ่งตรงไหนก็ไม่ได้ต้องวิ่งอ้อมมันเดียวก่อน ต้องเคลียร์ขวาก่อนไม่งั้นโดนยิงหลังฟรีแน่นอน อยู่หินไหนล่ะเนี่ยทีนี้ เดาอีกอะจังหวะนี้ โอ้โห อยู่ไหนวะเมื่อกี้เนี้ย โอ้แม่งแชมป์จัด หาวิธีไปก่อนสโมกไม่มีแค่สามลูกด้วย โคตรยากเลยว่ะ ตกใจ โอ้โห
เฮ้ยข่มมือก็ตายไอ้ควายไอ้เชี่ยมันแม่งมันสเต็ปมันนั่งลงนั่งลงยิงเนี่ยไอ้เหี้ย
พลาดช็อตสุดท้ายแม่งเอ้ย